เรียกได้ว่างานเข้าแบบรัวๆอีกแล้วนะครับสำหรับรถแห่คันใหม่ สิบสอง ล้อ Full Option สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเจ้าภาพจ้างงานข้ามปีไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลย และที่สำคัญนะครับมีรับเชิญอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกด้วยนะครับเมื่อวานนี้บอสโจได้เปิดเผยว่าวัดโพชัยนะครับบ้านโคกใหญ่อำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ว่าจ้างแล้วก็ทำสัญญานะครับเป็นมหรสพรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งมีศิลปินหมอลำชื่อดังอย่างน้องอิงเพชรบ้านแพงรับเชิญด้วยคาดว่าราคานี้เนี่ยหลายคนอยากจะทราบใช่ไหมทุกคนจ้างรถแห่แล้วก็รับเชิญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะราคาเท่าไหร่เชื่อว่าแพ็กเกจนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอยากจะทราบมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอิงเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งน้องก็ได้มีการมาแชร์คิวงานนี้ออกไปเช่นเดียวกันก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้รถแห่ fever มากๆและบอสโจก็คือปลุกกระแสรถแห่ขึ้นมาให้ปังได้อีกหนึ่งครั้งก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับมีการเปิดตัวมีการไลฟ์สดไปแล้วด้วยสำหรับเมื่อวานก่อนนี้นะครับซึ่งเปิดตัวศิลปินหญิงแล้วก็ศิลปินชายนะครับอย่างน้องฟอร์ดน้องฟอร์ดได้มีการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนเป็นเพชรอีกหนึ่งเม็ดเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่มาประดับวงการรถแห่แล้วก็วงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวาไรตี้หมอลำคือน้องได้หมด entertain เอาอยู่มากๆอย่างที่ทุกคนได้ดูไลฟ์สดนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองครับใครที่สนใจนะครับอยากจะว่าจ้างมหรสพรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง Full Option สิบสอง ล้อรีบทักไปเลยครับทุกคนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นเองนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับทุกคนสำหรับรถแห่คันใหม่ของบอสโจเป็นแบบ Full Option นะครับสามารถเปิดนะครับเป็นเวทีกลางแจ้งได้คือจอดเล่นได้แล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆและบอสโจก็คือเหมือนกับปลุกกระแสรถแห่ fever ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับทุกคนเนาะหลังจากกระแสรถแห่เนี่ยอาจจะซบเซาไปบ้างในช่วงหลังๆนั่นเองครับก็เมื่อเช้านี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนาะพี่ท็อปสราวุธนะครับแห่งคนลูกทุ่งก็ได้มีการลงข่าวนะครับสำหรับรถแห่เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับที่คุยข้างสตูคนลูกทุ่งได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องรถแห่สาวน้อย Full Option สิบสอง ล้อกันบ้างครับ
เปิดตัวรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการรถแห่อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยวงการรถแห่ก็ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับไม่มีการพูดถึงเขาเรียกว่าไม่ fever เหมือนกับเมื่อช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในช่วงนั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ซุ่มทำรถแห่ขนาดยักษ์นะครับต้องเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยจริงๆเป็นรถแห่สิบสองล้อนะครับซึ่งมีความ สมบูรณ์แบบในเรื่องราวของคุณภาพเสียงรวมทั้งเรื่องของ ฟังก์ชันของรถต่างๆนะครับที่สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับแล้วก็รวมทั้งมีจอมีอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับการกลับมาสร้างแล้วก็เรียกว่าปลุกยักษ์อีกครั้งหนึ่งในอุตสาหกรรมรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยหนุ่มโจยมนินทร์นะครับทำให้หลายๆคนนะครับที่มองหารถแห่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกว่ารถแห่เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็หลายคนก็บอกเอาอยากจะทำรถแห่รถแห่รถแห่แต่ปรากฏว่ารถแห่ที่ไม่มีคุณภาพที่มันมีคุณภาพได้มาตรฐานเนี่ยมันมีไม่กี่เจ้าบางเจ้าก็ล้มหายตายจากกันไปเพราะว่าการดูแลรถแห่เป็นเรื่องที่ยากนะครับบางคนเนี่ยมีรถแห่แต่ว่าทำการตลาดไม่เป็นรวมทั้งคุณภาพเสียงไม่ได้นะครับหรือว่าเวลาไปเล่นแล้วไม่สนุกแต่ว่าการเปิดตัวรถแห่ของสาวน้อยในครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับมีงานจ้างเข้ามาอย่างล้นหลามตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแห่ต่างๆงานทำบุญงานบวชนะครับหรือว่างานตรงงานแต่งเดี๋ยวนี้เขาก็จ้างรถแห่ไปตั้งเสร็จปั๊บนะครับกลางเวทีออกมาเล่นได้เลยนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายกันไปได้นะครับตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการกลับมาทำรถแห่ในครั้งนี้แล้วก็เป็นแบบ full option ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
และนี่คือข้อความนะครับทุกคนที่คุยข้างสตูคนลูกทุ่งอย่างพี่ท็อปนะครับได้มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องรถแห่ก็ถือว่า fever จริงๆนะครับและเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าบอสโจก็โพสต์กลางดึกว่าโอ้โห งานเข้าแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับรถแห่เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่ามีจ้างแล้วเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับและใครที่สนใจรถแห่สาวน้อยนะครับสามารถ inbox นะครับไปที่ ไลน์ ได้ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าสาม สามเก้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็เบอร์ของบอสโจยมนินทร์โดยตรงเลย ศูนย์เก้าหก เก้าเก้าหก ห้าเก้าหกเก้านะครับโทรไปว่าจ้างได้เลยนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นมิติใหม่จริงๆนะครับสำหรับวงการรถแห่ซึ่งมีไม่กี่คันในประเทศไทยครับทุกคนสิบสองล้อแล้วก็ Full Option ขนาดนี้รู้สึกว่าตอนนี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์เองเนี่ยก็กำลังจะทำเป็นจอ แอล อี ดี ข้างบนนะครับเป็นจอยักษ์เลยเพื่อขึ้นรูปเจ้าภาพหรือว่าขอบคุณเจ้าภาพนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าครบวงจรครับแล้วก็ขุมพลังเสียงเนี่ยรู้สึกว่าจะทำเป็นของชอช้างด้วยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับทุกคนชอช้างนี่คือโอ้โหขุมพลังเสียงคือจัดเต็มอยู่แล้วนั่นเองครับทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอุ้ม confirm เราเห็นจากหน้าตารถแห่เราเห็นจากสเปคที่บอสโจทำเนี่ยหลายล้านบาทมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจ้างเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่น นิดๆใช่ไหมครับจับต้องได้เลยนะครับทุกคนเนาะคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าปีใหม่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับคนก็ขับรถเยอะเดินทางเยอะก็ฝากให้ทุกคนนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับรักทุกคนครับ